รายการตะวันแดงปากิ๋นปาแอ่ว คลิปนี้เสนอตอน ของกิ๋นบ้านเฮา ทำครัวแบบบ้านๆ เยียะกิ๋นกั๋นง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่ง ต๋ามวิถีชีวิตของคนบ้านเฮา ติดต๋ามชมได้เน่อเจ้า
ตรงนี้นะครับเราก็มาเอาปลาทำเสร็จแล้วสะอาดสดๆนะ แล้วก็เพื่อจะมานึ่ง แล้วก็มาบั้งทำสวยๆก่อนนะ บั้งปลานะ บั้งปลาเรียวๆ นะครับแล้วแต่ ท่านจะถนัดแบบไหนครับผม <coughs> คือ คือ ตัวนี้เสร็จแล้วครับแล้วก็อีกตัว นี่นะครับ เอาละทีนี้เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาปลามานึ่งในหม้อแล้วก็จัดหม้อก่อน นี่คือหม้อนึ่งนะครับนี่คือหม้อนึ่ง แล้วก็เอาปลาที่ทำสะอาดแล้ว มาใส่ในหม้อ ประมาณสัก20 นาทีหรือ15 นาทีแล้วแต่ฮะแล้วแต่เราจะ เอากี่นาทีประมาณ20 นาทีแล้วก็ พอปลาลงเสร็จแล้วก็ปิดฝา เปิดไฟให้นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะมาเตรียมเครื่องปรุงคือเครื่อง ของการทำปลานึ่งแบบบ้านๆนะแบบบ้านๆ คือทำกันง่ายๆ ไม่มีอะไรมากครับ มีกระเทียมมีพริกมีมะนาว แล้วก็ผักชีฝรั่ง นะที่บ้านเราอะเนี่ย แล้วก็ หอมต้นหอม อันนี้คือทำเครื่องปรุง ปลานึ่ง เดี๋ยวเราทำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอาปลานึ่ง จะมีพริกแล้วก็ ท่านที่สามารถว่าท่านเอาง่ายๆคือเอาไปใส่ครกตำก็ได้หรือว่า จะทำแบบผมก็ได้ แล้วแต่ท่านที่ถนัด พริกก็ ถ้าเป็นปลา2ตัวก็ เยอะหน่อย แล้วก็มีกระเทียมแล้วก็มาหั่น หั่นเป็นชิ้นๆชิ้นๆ เราทำเครื่อง เยอะหน่อย เพราะว่า ช่วยความเพิ่มอร่อย
แล้ว มาแล้ว ตอนนั้นไปไหนละ เดี๋ยว ไปทำไปไหน บอกไปไหนคนละ
แล้วก็มีผักชีนี่นะครับคือผักชีเราล้างสะอาด คือ ล้างสะอาดแล้วเราก็มาตัก หั่น ไอ้ตัวนี้รากเนี่ยตัวเนี้ย ล้างสะอาดนะครับไม่ต้องเอาทิ้ง แล้วก็มาหั่น เปิดมาหั่นใส่รวมนี่เลย นี่ กึบ กึบ ครับ นี่ แล้วก็พริกเก็บไว้ แล้วก็ตามด้วยผักชี นี่ครับพริกฝรั่ง แล้วก็มาหั่น <coughs> หั่นใส่อีก หั่นเป็นแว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 ่นไปครับ
ถ้าคนไหนคนมากอ่ะ
เป็นแว่นเป็นแว่นเป็นแว่นนะ
ใช่
ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนี่คือมันไหนมีมะนาว เราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายนะครับเราใช้น้ำตาลปิ๊บนะก็มะนาวสด มะนาวสดลูกนี้นะครับไม่ใช่มะนาวเขาขายเราซื้อมาเป็นมะนาวสดเรามาหั่นแล้วก็มาบีบทำเองคือทำแบบสดๆนะฮะนี่สดๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็มา สับรวมกันฮะ ปึ๊บแล้วก็มาสับรวมกัน อันนี้มันจะเล็กไปกันนะครับมันจะเล็กไปฮะ คือไม่ต้องให้ละเอียดมากฮะ
แล้วอ่ะ อันที่อีก
คือ
พวกมือเงยที่ไหนอีกแล้วนะ นี่ไงอ่ะน้องไม่ใช่ พวกนี้เหมือนเนอะ เราของเรา หาไป ฮะ มาตอนมันมาเจอจะเจอเลย ไอ้ตัวจะไปได้
โอเค ไม่ต้องละเอียดนะครับ ทำแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ เอาใส่ ชามที่เราเตรียมไว้ เอาไว้ก่อน ใส่ชามที่เราเตรียมไว้ นะครับ ง่ายๆครับ ทำกันแบบกินง่ายๆทำกินในบ้านครัวเรือน หลังจากที่ทำน้ำจิ้มตัวเนี้ยเสร็จแล้วเราก็มาหั่นเป็น ชิ้นเป็นชิ้นผักนะฮะเพื่อการอันนี้คือ เอาไว้เวลาเราทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วเราราดปลาเนี่ยเราก็เอาผักชีฝรั่งโรย ไปที่ตัวปลาเนี่ยไปที่ตัวปลา ที่เรานึ่งไว้ เพื่ออะไรเพื่อให้หอมให้หอมน่าอร่อยน่าทาน ครับผมแล้วก็เสร็จแล้วเราก็วางรอ แล้วก็ วางรอ ตอนนี้ได้เวลาที่เราต้มนึ่งปลาไว้ได้แล้วครับ 15 นาทีแล้วก็มาดูปลา โอเค ครับ ปลาเรานึ่งไว้นะครับแล้วก็ยก วางนี้นะครับวาง ทีนี้เราก็มาทำ ที่เราเตรียมไว้ คือ อันนี้ แล้วก็ มีน้ำนี่ น้ำนี่คือน้ำสะอาดนะครับ ที่ทำปรุงแล้วก็มาทำน้ำนี่นะครับคือที่เราเตรียมไว้นะครับที่เราเตรียมไว้ แล้วก็อันนี้ที่เราเตรียมไว้ลงไปก่อน ลงไปเลยครับปึ๊บ ครับ อันนี้ทำแบบบ้านๆนะครับทำแบบบ้านๆกินในครอบครัว ปึ๊บ ในครอบครัวเสร็จแล้วก็มีมะนาว มีน้ำตาลปิ๊บ เราใส่ไปเลยครับ 1 2นะครับ ปล่อยแล้วก็คน คน แล้วก็ ไฟแรงๆนะครับไฟแรงๆหน่อย เพื่อต้องให้น้ำเดือด เราทำเครื่องปรุงเลยคลุกเคล้า จะได้มีความอร่อยครับผม นะครับ แล้วก็ ใส่มะนาว มะนาวนี่ เราเตรียมไว้นะครับมะนาว
รายการตะวันแดงปากิ๋นปาแอ่ว คลิปนี้เสนอตอน ของกิ๋นบ้านเฮา ทำครัวแบบบ้านๆ เยียะกิ๋นกั๋นง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่ง ต๋ามวิถีชีวิตของคนบ้านเฮา
ก็ น้ำปลา พอเสร็จแล้วเราก็ คนคนฮะคนคนคน ให้มันคลุกเคล้าไปกับ พริกที่เราปรุงนะคนฮะ พอเสร็จแล้วก็ รอให้ น้ำมันเดือดนะ รอน้ำมันเดือด นี่เราก็ต้องเตรียมจานนะครับเตรียมจาน นะ จานขนาดที่ใส่ปลาที่เรานึ่งไว้ นี่ก็เอาปลามา ครับ เอาปลาขึ้นมา เอาปลาขึ้นมา วางครับ วาง วางแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ วางแล้วก็ รอที่น้ำ นี่นะครับ มาเดือดเนี่ย นี่ก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับเสร็จแล้วทำน้ำปรุงเสร็จแล้วแล้วก็ปลาที่เรานึ่งตัวเนี้ย แล้วก็เอามาราด ราดอย่างนี้นะครับเนื้อปลา ราดเนื้อปลา นี่ครับเนี่ย ราดเนื้อปลาใช่ไหมครับ แล้ววาง แล้วก็เอาที่เราเตรียมเนี่ย หั่นไว้ มาโรย ตรงเนื้อปลา นะครับผัก
กับข้าวเสร็จแล้วนะเจ้า ขอเจิญทุกท่านมากิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อเจ้า
อืมครับ อร่อยมากครับครับ เนื้อปลานุ่ม น้ำจิ้มรสชาติสุดยอดครับ
รายการตะวันแดงปากิ๋นปาแอ่ว ฮีตฮอยบ่าเก่า เฮาคนเมืองเหนือ จ้วยกั๋นอนุรักษ์ฮักษาของกิ๋นบ้านเฮา สูตรเด็ดล้านนาตวยกั๋นเน่อเจ้า ลองทำผ่อเน่อปี้น้องอาวอา จ้วยกั๋นฮักษาของกิ๋นบ้านเฮา จ้วยกั๋นไลก์ จ้วยกั๋นแชร์ กดถูกใจ๋ กดติดต๋ามตวยเน่อเจ้า
สุดยอด บ่เกยเต๊ด ลำแต๊ๆ เจ้า